ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
กองหน้า5ระดับเหมือนเดิม5แบบเหมือนเดิมเหล่ากองหน้าของเรา5แบบเหมือนเดิมครับนะมี5 tier เหมือนเดิม tier เทพจัด tier ดีอยู่ tier แอบไม่แนะนำ tier อย่าใช้เลยแล้วก็ tier กระโปงหมาครับผมมาดูกันว่าใครจะอยู่ tier กระโปงหมาบ้างนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจาก low rate เหมือนเดิมครับ low rate ก็ อันนี้ติโมแวร์เนอร์เหรอติโมแวร์เนอร์เนี่ยถ้าเป็นแบบช่วงเกมเปิดแรกๆเนี่ย เกมเปิดแรกๆเนี่ยมันเก่งอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เกมเปิดมาประมาณ3อาทิตย์ผมมองว่าอย่าใช้เลยดีกว่า คือถ้าใช้ทีโมแวนเนอร์เนี่ยซึ่งทีโมแวนเนอร์เป็นตัวประมาณ1,000ป่ะเล่นแมตช์หนึ่งก็ซื้อได้แล้วครับมันเป็นตัวแบบเริ่มต้นแบบตั้งไข่จริงๆอ่ะแบบเอาไข่มาตั้งจริงๆอ่ะสำหรับทีโมแวนเนอร์ถ้าเป็นก่อนหน้านี้โอเคอยู่แต่ถ้าตอนนี้ผมว่ามันไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว ดาวินนูเยสก็คือเกรดเดียวกับทีโมแวนเนอร์สำหรับผมเป็นเกรดเดียวกันคือมันเป็นตัวตั้งไข่เหมือนกันไอ้ดาวินนูเยสนี่ก็น่าจะประมาณ1,000เหมือนกันปะผมว่าน่าประมาณนั้น1,000 2,000เต็มที่ไม่เกินนี้คือเล่นแมตช์2แมตช์ก็ซื้อได้อะ มันเป็นตัวที่ ถ้าเราเล่นฟีฟ่าไปสักแบบสัก 6-7 ชั่วโมงเราก็น่าจะได้เปลี่ยนละสำหรับ2ตัวนี้เป็นตัวแบบตั้งไข่จริงๆมันไม่ใช่ช่วงแบบเกมเพิ่งเปิดวันแรกไงนี่ครับผม ถัดมาแอนโทนีนี่ผมว่ายังโดดเด่นสำหรับผมแอนโทนีผมว่ายังโดดเด่นเพราะว่ามันเร็วจัดคืออย่างน้อยมันมีจุดเด่นของมันไปเลยก็คือเร็วแล้วก็ dribbling ดีมันจ่ายบอลห่วยมากเลยนะแล้วก็ยิงบอลห่วยแต่มันเร็วแล้วก็ dribbling ดีคือมันเด่นไปเลยและที่สำคัญนะครับผมสำหรับแอนโทนีที่ผมชอบมากเลยนะคือตอนนี้ในเกมหัวมันล้านครับ <laughs> เดี๋ยวครูเอาเมาส์ออกก่อนเดี๋ยวแมวพี่บอยตะปบอีกตอนนี้ในเกมหัวมันล้านครับแอนโทนีครับเพราะฉะนั้นผมชอบมากในส่วนนี้ <laughs> 82หมดแล้ว83กาเบรียลเชซุสก็เกรดใกล้ๆกันครับกาเบรียลเชซุสก็คือเป็นตัวแบบตัวตั้งไข่เป็นตัวแบบถ้าเป็นแบบเมื่อ 2-3 วันแรกเงี้ยตัวพวกเนี้ยใช้ได้เลยถือว่าแนะนำเลยอยู่ในเกมแนะนำแต่ตอนนี้เกมผ่านมา3อาทิตย์แล้วกองหน้าเราก็โหแทบจะเจอกันแบบอย่างน้อยๆอย่างต่ำๆก็โชต้าแล้วเนาะโชต้าโอบาอย่างเงี้ย โชต้าโอบาอย่างเงี้ยคือได้เจอแล้วตอนเนี้ยแทบจะไม่ได้เห็นแล้วพวกกองหน้าพวกนี้ได้เห็นบ้างปะปายแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้กูเริ่มเจอเอ็มบัปเป้แล้วไอ้เหี้ยเจอฮาแลนด์เจอโดอย่างเงี้ย 83หมดแล้ว 83มีตัวเดียว ถัดไป 84 84 84 มีเลเอา เลเอาก็ใกล้ๆกับแอนโทนีครับเลเอาก็ใกล้ๆกับแอนโทนีถ้าแนะนำตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็นเลเอา inform ไง ใช่ไหมมันมี inform อยู่ราคาประมาณ100,000แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียด ก็คือถามว่าแนะนำไหมไม่แนะนำแต่ว่าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ได้สำหรับเลเอาถัดมาเบนเยดเดอร์เนี่ย อันนี้ผมบอกเลยนะเบนเยดเดอร์ภาคเนี้ยไม่เหมือนภาคที่แล้วเลยครับ เพราะว่าอย่างที่พูดไปตั้งแต่ 3-4 ตำแหน่ง นักเตะมันต้องมีรูปร่างประมาณหนึ่ง แล้วเยดเดอร์มันตัวจิ๋วมาก 170 169 ผมจำไม่ได้ 170 169 ตัวเล็กมากๆ แล้วก็เป็นสาย dribbling สาย dribbling แล้วยิงที่แท้ true สองเท้า คือผมเห็นคนเล่นเยดเดอร์บ่นบ่อย ในกรุ๊ปไลน์ผมก็บ่นเดอะดวงใช่ไหมเล่นแล้วบ่นคือมันยิงคมจริงสองเท้านี้ไม่เถียงยิงคมจริง แต่ว่ามันไม่สามารถปะทะกับใครได้เลย แม้กระทั่งพิงอ่ะ แม้กระทั่งพิงแบบแค่ไหล่ชนไหล่อ่ะ ก็แทบจะเสียบอลแล้วครับสำหรับเยนเดอร์เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเล่นยากในภาคนี้กลับกันเลยนะ กลับกันเลยภาคที่แล้วแม่งต้องแบบไอ้เหี้ยยิ่งพลิ้ว ยิ่งคล่องยิ่งดี ภาคนี้คือมันต้องมีphysical หน่อยอ่ะ คือจะพลิ้วได้นะพลิ้วได้ตัวเล็กได้ แต่ว่ามันก็ต้องมีรูปร่างหน่อยนึงครับ จะให้แบบจิ๋วจี๊ดไปเลยอย่างเงี้ยเออไม่ค่อย work กับเยนเดอร์ผมก็เลยเอาเป็นว่าถ้าเลือกได้ก็อย่าใช้เลยแล้วกัน ถัดมา84 84หมดแล้ว ไป85 85โอบามายองนี่ผมว่าใช้ดีอยู่ทำไมผมถึงมองว่าโอบามายองใช้ดีอยู่ เพราะรูปร่างมันโอเค ความเร็วมันไม่จัดก็จริงแต่รูปร่างมันโอเค และที่ผมชอบมาก ๆ เลยโอบามายองมัน work rate high ทับ low ครับ work rate มันเป็น work rate ที่ดีสำหรับกองหน้า work rate ที่ดีที่สุดแล้ว ก็คือขึ้นสุดหาช่องดีขึ้นสุดอยู่ในตำแหน่งประจำการแทบจะตลอดเวลา แล้วมันจะไม่ลงมาต่ำมันจะไม่ลงมาแบบมายืนกลางสนามไม่เหมือนพวกกองหน้า high high โอบามายองมันจะมีตรงนี้ยิงคม แล้วก็ความเร็วพอได้รูปร่างโอเค ตัวนี้ผมว่าใช้ได้ดีอยู่ครับ ใช้ได้ดีอยู่ ส่วน 85 ตัวต่อไปเป็นโชต้าตัวนี้ผมแอบไม่แนะนำเหตุผลเพราะว่ามันเป็น high high เหตุผลเป็น high high นักเตะ high high เนี่ย เวลาขึ้นอ่ะมันก็จะขึ้นสุดนึกออกปะเวลาลงมันก็จะลงมาต่ำมันจะลงเวลาเราเล่นเกมรับอ่ะเวลาเราเล่นเกมรับมันจะแสดงผลเวลาเราเล่นเกมรับ attack work rate high มันก็จะขึ้นไปสุดใช่ไหมอยู่ในพื้นที่ทำการ พอนักเตะอยู่ในพื้นที่ทำการปุ๊บอ่ะมันจะมี attack position เนี่ยมันจะใช้หาช่องพวกเนี้ยมันจะคอยยืนแบบ ถ้าเล่นอ่ะถ้าสังเกตนะ ถ้าสังเกตจะเห็นเว้ยเวลาเราขึ้นไปถึงจุดแล้วอ่ะนักเตะมันจะชอบยืนอยู่ในลายล้ำหน้านึกออกปะมันจะยืนอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนแบบจะพยายามทำลายกับดักล้ำหน้า เพราะฉะนั้น work rate high มันจะทำให้เรานักเตะเราอยู่ในจุดตรงนั้นได้ไวครับ และยิ่งถ้า attack position ดีเนี่ยแม่งแทบจะยืนไม่ล้ำหน้าเลย แทบจะพร้อมออกตัวแล้วยืนไม่ล้ำหน้าเลย แต่ว่าโชต้าเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าdefensive เนี่ยมันเป็น high มันจะลงมาต่ำมันลงมาต่ำคือปัญหาคือเอาพี่แล้วมันมีปัญหาอะไรวะ ในเมื่อ attack มันเป็น high แล้ว defense high มันจะมีปัญหาอะไร มันมีเวลาเรา counter attack ครับ เพราะในเมื่อมันลงมาต่ำอ่ะ เทียบกันนะ <laughs> เทียบกันนะ นักเตะ work rate high ทับ low ใช่ไหมขึ้นสุดเหมือนกันใช่ไหมแต่เวลาเราเล่นเกมรับเนี่ยนักเตะ high ทับ low มันลงมาแค่นี้ไง มันจะอยู่จุดประการแค่นี้แต่ว่าโชต้ามันจะลงไปแบบเนี้ยแล้วเวลาเราเล่นเกม counter attack หรือเกมสวนอย่างเงี้ยกว่าโชต้ามันจะไปอยู่ในจุดทำการอ่ะมันไม่ทันแดกครับ เพราะฉะนั้นผมเลยแอบไม่แนะนำแต่จริงๆ stat อะไรเรื่องของการใช้งานมันครบอยู่นะโชต้าตัวมันจิ๋วก็จริงแต่มันก็ยังหนากว่าเยดเดอร์ครับโชต้า85หมดแล้ว 86 เอ็นคุณครูเอ็นคุณครูเมื่อกี้ผม preview ไปคร่าวๆแล้วผมให้เทพจัดใช้ได้ยาวๆก็เป็น CM ครบเครื่อง ครบเครื่อง skill move 5แล้วก็weak foot 3ความเร็วก็มีแม่งยิงบอลก็ได้ จ่ายบอลก็โอเค dribbling ก็ดี อาจจะไม่ได้เร็วสุด แต่ว่า dribbling ดีมากๆเอ็นคู dribbling ดี แล้วก็ยิงบอลได้จ่ายบอลดีฝรั่งเศส ค่อนข้างครบตัวนี้ เสียอย่างเดียวมันอยู่ไลป์ซิก ถ้ามันเปลี่ยนจากตาไลป์ซิกนะ เป็นตาแมนยูหรือตาลิเวอร์พูลนะ มึงเจอมันแน่4-5 แสนนะ <laughs> 86กิงสลีย์โกมองตัวนี้ผมว่าใช้ดีอยู่เป็นคล้ายๆแอนโทนีเป็นแอนโทนีอัปเกรดกิงลี่โกมองตัวนี้เป็นแอนโทนีอัปเกรดก็คือ มีความเร็วแล้วก็ dribbling เด่นไปเลย คือเร็วแล้วก็ dribbling ก็คือเร็วจัดแล้วก็ dribbling ดี คือสไตล์คล้ายแอนโทนีเลย แต่ว่ามันจะมีข้อดีกว่าเล็กน้อยตรงที่ว่า เรื่องลูกยิงลูกจ่ายแล้วก็physical มันดีกว่าเล็กน้อยครับผมก็เลยให้เหนือแอนโทนีเล็กน้อยสำหรับโกมอง86สเตอร์ลิงอันนี้ก็ใช้ได้ใช้ดีอยู่ ก็คล้ายๆกันก็มีความเร็วแล้วก็dribbling skill move อาจจะมาแค่ 4 เป็น 4-3 อาจจะไม่ได้เร็วเหมือน เอ้ยอาจจะไม่ได้skill move ดีเหมือนโคมองหรือว่าแอนโทนีแต่ว่าสเตอร์ลิงผมชอบมันเรื่องหนึ่งก็คือ finishing มันเยอะ ถ้าโอกาสได้ยิงในกรอบเนี่ยถือว่าโอเค แต่composure น้อยไปหน่อยแต่ finishing มันเยอะ น่าจะเยอะกว่าโคมองนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดขออภัยนะ วินิชิอุสตัวนี้ก็ ชื่อบอกแบรนด์อยู่แล้วครับสำหรับวินิชิอุสเร็วพริ้วจัดจัด finishing ดีตัวนี้ 80 กว่า 80 กว่าตัวนี้ในกรอบคม แล้วก็มีความเร็วแล้วก็พริ้วมากๆวินิชิอุส skill move 5แล้วก็ได้weak foot 4ด้วยตัวนี้ใช้ได้ยาวๆแน่นอน 86 ไปแล้ว 87 ไม่มีเลยว่ะ ไม่มีตัว 87 เลยครับ ไป 88 เลยแล้วกัน 88ฮาแลนด์ ลิงฮาแลนด์ มันคือตัวอย่างของนักเตะ meta ภาคนี้เลยนะผมให้เทพจัดแล้วกันฮาแลนด์คือจริงๆมันมีข้อเสียหลักๆอยู่นะ ซึ่งเป็นข้อเสียที่จริงๆอะกองหน้าไม่ควรจะมีครับ นั่นคือเรื่องของ weak foot weak foot อะ weak foot 3ฮาแลนด์อย่างเงี้ยอย่างเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยเท้าขวามันอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ตลอดหรอก แต่มันก็มีมันมีมากกว่าเท้า 4 กับเท้า 5ไงแต่ว่า มันเร็วแล้วมันก็หนาใหญ่ มันคือรูปแบบของแบบเหมือนแบบเป็นกองหน้าแบบ type แบบ type ชั้นนำเลยอะสำหรับ FIFA 23 ครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่อง weak foot เนี่ยแหละ เรื่อง weak foot นั่นแหละ ผมก็เลยตอนแรกก็เลยลังเลอยู่ แต่ว่าให้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าสมมติต้องมาจัดใหม่เดี๋ยวมึงค่อยโดนลดอันดับ <laughs> ตอนนี้นี่ก็ครบเครื่องเร็วแข็งคม จ่ายบอลอาจจะห่วยแล้วก็ weak foot ห่วย แต่ว่าก็หาตัวแทนมันยากตอนนี้ หาตัวแทนมันยาก 88 89 ต่อไป 89 89เอาซอนก่อนละกัน ซอนเนี่ยภาคนี้โดนบ่นเยอะครับ ซอนนืดเป็นปีกแต่ส่วนสูงอยู่ 183 แล้วก็ไม่ค่อยพริ้วเท่าไหร่ ซอนมันจะไม่ค่อยพริ้วเท่าไหร่ ค่อนข้างโยกเยก แต่ว่า weak foot ได้ weak foot 5 ได้ weak foot 5 skill move 4 แล้วก็เรื่องของการยิงเนี่ยดีคมมากๆ ยิงคมซอนยิงได้ 2 เท้า ยังไงผมมองว่ามันก็เป็นตัวที่ใช้ดีอยู่ดีครับ ถึงแม้ว่าภาคนี้จะโดนแบบโดนเขาเรียกว่าโดนบ่นเยอะ โดนบ่นเยอะเรื่องความไม่พลิ้วอะไรเงี้ย เรื่องความหนืดอย่างเงี้ย แต่ก็ตามรูปร่างอะนักเตะส่วนสูง 183 ครับผม จะให้มันพลิ้วมันก็ยากอยู่ ได้เรื่องของรูปร่างเข้ามาก็โอเคครับสำหรับซอนฮึงมินครับ 89 แฮร์รี่คานี แฮร์รี่คานีผม แฮร์รี่คานี แฮร์รี่คานี กระโปกหมาแล้วกัน เป็นกองหน้า work rate ไม่ดี แล้วก็เป็นกองหน้า drop ต่ำที่แท้ true กับเป็นกองหน้าแบบ drop ต่ำที่แท้ true สำหรับตัวนี้ ไปเด่นสิ่งที่เด่นก็คือเรื่องของความคมใช่ไหมอันนี้คมจริง แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จังหวะหาช่องอย่างเงี้ยไม่ค่อยดี เพราะเป็นกองหน้า drop ต่ำแล้วก็ไปเด่นเหมือนออกแนวเป็น CAM ซะมากกว่าเนาะเป็น CF CAM ซะมากกว่าครับแฮร์รี่คานีครับ ผมก็เลยให้ไว้ในเกณฑ์กระโปกหมาแล้วกัน อยู่กระโปกหมาแล้วกันความเร็วก็ไม่ค่อยดีแถมหนืดอีกต่างหากครับผมนะสำหรับแฮร์รี่คานีนะครับ ซาริโอมาเน่นี่ผมชอบมาก ซาริโอมาเน่นี่ผมชอบมาก อยู่บาเยิร์นราคาแสนเท่าไหร่นะแสนกว่าๆใช่ไหมถ้าอยู่ลิเวอร์พูลก็คงมี 2-3 แสนเหมือนเดิมสำหรับซาริโอมาเน่รูปร่างดีด้วย เป็นปีกที่ไม่สูงนะพริ้วถือว่าพริ้วในระดับหนึ่งไม่ได้พริ้วมากนะ ไม่ได้พริ้วเหมือนแบบปีกแบบจี๊ดๆไม่ได้พริ้วมากไม่ได้พริ้วเหมือนโคมอง แต่ว่าแม่งรูปร่างดีครับเป็น 175 ถ้าผมจำไม่ผิด 175 ที่รูปร่างแบบกำยำอ่ะแบบปีกแบบกำยำอ่ะไถได้เร็วแล้วก็ยิงคมมาเน่อันนี้ผมชอบมากเลยมาเน่ผมชอบมากๆ19 เนม่าผมก็ยังไงผมก็ต้องให้ tier นี้ว่ะยังไงก็ต้องให้ tier เทพจัดใช้ยาวๆครับผมถึงแม้ว่ามันจะผอมบางมันอาจจะแบบปะทะไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจุดเด่นของมันเลยคือ dribbling 1อันนี้ข้อดีของมันนะ dribbling 1 2 passing มัน passing ดีมากมี playmaker ด้วยเนม่า3คือ skill move 5 weak foot 5ครับผมอันนี้คือข้อดีหลักๆของมันเลยตัว55ภาคนี้ไม่ค่อยมีเยอะ ยังไงก็มีประโยชน์แล้วก็ pro player ใช้กันเยอะด้วยเนม่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ใช้กันเยอะมากครับ ถัดมาเหลือ rate 90 แล้ว 90 โมซาร่านี่ก็ไม่ต้องสืบครับต่อให้ weak foot 3ก็คล้ายๆ type เดียวกับมาเน่แหละเป็นปีกที่ตัวเล็กแต่มันจะไม่ได้เล็กจนแบบ มันจะไม่ได้เล็กเหมือน มันจะไม่ได้ตัวจิ๋วเหมือนเยดเดอร์อะนึกภาพออกไหมมันจะประมาณผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจมันสูงเท่าไหร่นะแต่มันจะไม่ได้ตัวจิ๋วคือรูปร่างมันจะโอเคประมาณนึงมันจะทำให้เบียดได้พอบังได้พอเบียดได้แล้วมันเร็วมันเร็วแล้วซาร่าเนี่ยข้อดีที่มันดีกว่ามาเน่สำหรับผมนะคือมันคมมากมันคมมาก finishing ดี long shot ดี shot power ดี ซาร่ายิงได้ทุกแบบ chip shot ก็มี finish shot ก็มีพลังแฝงก็ดีครับซาร่า ถัดมาโรเบิร์ตเดวานโดบสกีครับผมให้อยู่ในเกณฑ์อย่าใช้เลยแล้วกันจริงๆมันต้องเป็นการ์ดทองนะอันนี้เขาน่าจะใส่ผิดครับผมให้อยู่ในเกณฑ์อย่าใช้เลยแล้วกันเลวานเป็นกองหน้าชนิดแบบหนาคือเข้า meta อยู่แต่มันไม่ค่อยเร็วครับมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่สำหรับเลวานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในลีกเดียวกันอ่ะมันถูกบดบังโดยนี่ครับผม คาริมเบนเซม่าครับผมเบนเซม่าผมให้อยู่ในเกณฑ์ใช้ดีอยู่ไม่ค่อยเร็วเหมือนกันแต่ก็ยังเร็วกว่าเลวานแล้วก็ยิงดีใกล้เคียงกัน2ตัวนี้ยิงดีใกล้เคียงกันแล้วก็จ่ายบอลแต่จ่ายบอลเนี่ยเบนเซม่ากิน dribbling เบนเซม่าก็กินครับส่วนเลวานเนี่ยจะได้เรื่องของ physical กลายมันก็เลยทำให้เบนเซม่าเนี่ยดูดีกว่าและที่สำคัญเลยคือเบนเซม่ามันลิงก์ฝรั่งเศสครับเลวานลิงก์โปแลนด์มันเลย drop ลงไปเลวานเลย drop ลงไปครับ ถัดมาพี่โดครับพี่โดถึงแม้ว่าความเร็วจะหดหมดตูดครับผมยังไงผมก็ให้อยู่ในช่องเทพจัดนะครับไม่ได้อวยนะครับพี่โดแต่มันก็เก่งอยู่มันก็เก่งอยู่ถึงแม้ว่ามันจะหนืดถึงแม้ว่ามันจะหนืดความเร็วเหลือแค่81แต่เรื่องลูกยิงของมันนี่ฉมังแล้วก็ทีเด็ดเลยครับลูกหม่งสุดตีนผมบอกเลย <laughs> ลูกหม่งสุดตีนครับแล้วก็ สุดท้ายเมสซี่ยังไม่สุดท้ายเมสซี่ครับผมอยู่ในเกณฑ์ใช้ดีอยู่แล้วกันเมสซี่ก็เหมือนกันเหมือนกับโดนั่นแหละถูก drop speed ลงมาเยอะแต่เมสซี่อ่ะจะมีข้อเสียมากกว่าโดคือโดยังได้ work rate high ทับ low นึกไหมหาช่องดีหาตำแหน่งดีหาตำแหน่งยิงดีแต่เมสซี่มันเป็น low ทับ low ครับก็คือแม่งกูไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะกูจะยืนแบบแต่ว่าโออมันก็ยังดีมันจ่ายบอลดีมากมันคมมากๆแล้วมันก็พลิ้วมากๆไอ้3ตัวนี้ยังดีแต่ข้อเสียมันก็เยอะเช่นเดียวกันเช่น low ทับ low ใช่ไหมแล้วก็ stamina รู้สึกจะไม่ถึง70ด้วย stamina รู้สึกจะไม่ถึง70ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ตัวค่อนข้างบางครับเมสซี่ครับแล้วก็สุดท้ายครับผมตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายครับ เอาเฮียกดผิด เลย กดผิดตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย โอเค สุดท้าย <laughs> ตัวสุดท้ายครับเอ็มบัปเป้ มึงต้องเกินพวกที่นี่ไปแล้วล่ะคือมันต้องอยู่ใน tier ที่แบบ คือคุณผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันน่ะลองคิดตามผมนะเว้ยนักเตะการ์ดทองตอนเนี้ยแพงสุดนะเว้ยถ้าไม่นับเอ็มบัปเป้นะรู้สึกจะเป็นเนม่าไม่ก็โดครับอยู่ประมาณ 400,000 แต่ไอ้เหี้ยเอ็มบัปเป้มันไป 1.3 ล้านของมันอยู่คนเดียวครับมันเป็นราคา3เท่าของตัวที่แพงที่สุดอะตัวอื่นเขาเกาะกลุ่มกันหมดอะตัวละแสน 200,000 300,000ไอเอ็มบัปเป้นี่มันไป 1.3 ล้านของมันอยู่คนเดียวครับราคามันแพงกว่าไอคอนหลายตัวราคามันแพงกว่าคันโตน่าครับคิดว่าไงอะ <laughs> แม่งเทพชิบหายแล้วกันครับโอเคประมาณนี้ tier list ศูนย์หน้าของผมแต่ว่าจริงๆผมมีอีก5ตัวนะที่ไม่ได้ใส่มาก็จะมีเดียบี้ปีกขวาฝรั่งเศสของเลเวอร์คูเซ่นตัวนี้ผมก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ใช้ดีอยู่ เหมือนกันจะคล้ายๆสเตอร์ลิงจะคล้ายๆสเตอร์ลิงคือตัวเล็กๆหน่อยแล้วก็พริ้วเร็วเดียบี้แล้วก็จะมีลุยดิอาร์ตนี่ผมอยู่ในเกณฑ์แอบไม่แนะนำเพราะมันทื่อๆหน่อยลุยดิอาร์ตของลิเวอร์พูลแล้วก็เดมเบเล่อันนี้คือจะอยู่ในเทพจัด 55 เป็นคล้ายๆเนม่าแต่เป็นแบบ 55 แบบ budget น้อยพริ้วเร็วแต่ว่ายิงไม่ดีจ่ายไม่ดีครับแม็กแมงนี่ผมให้กระโปกหมาเลยภาคนี้กระโปกหมาครับผมเดปายผมให้อยู่ในเกณฑ์อย่าใช้เลยโอเคประมาณนี้ตัวที่ไม่ได้ใส่มาผมก็เลยแบบทิ้งไว้ให้คร่าวๆประมาณนี้ครับผม โอเค